อุ้ย อู้บ่อยู่อีกล่ะ เออ บ่ตวัดเว้ย
ก่อนเอามานี่เหรอที่ก่อน
ฮะ
โอ้ ก็นั่งยาก นั่งยากเราไปหาคน
มึงใส่ไรครับใส่หน่อยๆครับ ลงไปเลยครับ แล้วก็หยอดป๊อกลงไปเดี๋ยวมีโตยังกระแลนมากินครับ รุดสองเทียแล้วครับ
ไปยังบ่มีบ้าน
ฮะ
ไป
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ขาดบ่ได้ขาดบ่หันเด้ ขาดที่ตรงนี้
อันนี้นี่10 ปอนด์ เอาอยู่
ฮะ
10 ปอนด์
10 ปอนด์
เออเอานี่ยักแล้วนี่เอา
นะ 10 ปอนด์มาเอายังมันก็ได้
อันนี้ยักแล้ว
เบอร์ยัง
เบอร์10
เออ
บ่สั่นดอก
โอ้ยบ่พอคือครับ
แต่หามันยาวเตียนเนาะกู
จับยาก
จับยากจับ
ซ้ำนี่เบิดติ
ฮะ
ซ้ำนี่เบิดบ่
ยังซ้ำนี่เบิดทราย
เออเอาดึงซ้ำสับ
บ่นะ
เป็นเงาอยู่
ผ่านตรงเอาแล้วครับ เนี่ย
เบ็ดไหมครับเบ็ดไหม
มันหมานครับเด็กไหมเบอร์เด็กไหมกล้าบอกว่า
เบ็ด
โอ้เบ็ด
เดี๋ยวมันตก
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตว่างกล้องกันครับบ่ถนัด ปลากระลากกัน ไปบ่กูบ่ ดูแบบไป ดูครับดู ครับผม นี่มันครับ เบ็ดไหมครับไล่เบ็ดไหมครับที่เบ็ดขาด มันไฟอยู่วะอย่างกด เป็นฟอร์ดวะครับ ปิดไฟด้วยครับฟอร์ดครับ อ่านตรงเอาอีกแล้วครับ ดูบ่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่านตรงขึ้นอีกแล้วครับว่างั้น หากินห่างๆครับ ประเด็นคือบ่ได้เอาแนว ตั้งโทรศัพท์มาครับ ลำบากเลยครับ
หามวย
ยังอีก
สายสู้
โอ้ยมันโอ้ยหวังวัดครับพี่น้อง มันโอ้ยองศาให้วัดเบ็ดเลยครับคุณผู้ เมื่อกี้โทรศัพท์ดับครับผมแบตเบิด มันกำลังชาร์จใหม่ครับ นี่ พี่น้องไม่ตรงงามเลยครับ
ตายอยู่ช่องเดียว
ช่องเดียวได้ช่องมันทะลุไว้กันโอ้ ไม้เป็นไม้ท่อแตกด้วยครับท่อน้ำแตกครับ จักแม่นอยู่บ้านใดครับขี่รถหลงมาพอครับ ติดตามมึงครับผม
ออกแล้วออกแล้ว
ทงไห้เนียนๆละสับเลยครับพี่น้อง ไม่ค่อยหยองครับ เบิ่งโตปลาครับใส่สวยใส่สวย เนี่ยเส้นดงครับมองใส่แล้วใส่ซ้ำนี่ตีได้เลยครับ สับกระจายแน่นอนถ้ามีตัว มาแล้วครับ พรานโต้งเรียบร้อยครับ เฮ้ย ตัวปลา ตัวปลา โอ้ ใส่งามครับ
มันเก๋
ฮะ
มันเก๋ว่าอยู่ตัวนี้
กินเบา
มันกินข้าวน้อยนะ มันได้ดึง
เออ มันกินละลอยแล่นออกเล่นไหม
แล้วร้อยเลยนี่แถวนี้มันได้ดึงข้างในเลยนะ
แม่น
ว่ามันเป็นยังก็เป็นดึงรถวะ แต่ว่าสายเรือก็ได้ดึง
ปลากินลอยครับ เล่นลอยๆครับ มองเล่นฮอดพื้นครับ แต่ฮอดพื้นโอกาสกินสูง โอ้ โอกาสกินยากครับ ติดลอยเลยครับ อันนั้นน่ะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นแหละ อู้ หลุดครับ โอ้ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้อง หลุดครับ
ไปหากำพอดีพอดี
ตะกั่วน้อยแล้วพอดี
มันเป็นลูกตัดเครื่องที่แหละ
นั่นละพอดี
ทำคัดหน่อยนะ
เออ นี่ กินแบบนี้บ่ หือ มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ลองแค่สอง
ปลากินลอย ปลากินลอย
ฮะ
ปลากินลอย
แล้วก็
ปลากินลอยๆ บ่ได้เล่นจม เห็นว่าสูตรไผสูตรมันครับ ขนาดนั่งอยู่กันยังบ่ฮู้ครับ บ่ได้ขี้โม้หรอกครับ เอาแล้วครับ เริ่มมาแย่งชิงปองเขาแล้วครับ บ่เป็นหยังครับ มากันซีนำกันอยู่ครับ ครับ เฮาหมุน ตีลงไปฮอดแล้วเฮาก็หมุนขึ้นมา ปองอยู่วะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เอาแล้ว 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 เบิ่งครับ คันสีส้มครับ อ๋อ คันสีส้มครับ เอาแล้วมัน แย่งปลาเฮาแล้ว บอกวิธีซิดปึ๊บ ดึงเอา ดึงเอาเลยครับบัดนี้
ปลาเขาย่าง เขาเป็นช่วง ลองเขาดีเลย
เห็นบ่พี่น้อง สายติงครับ สายเริ่มติงแล้ว สังเกตเบิ่งปลายคันครับ ครับผม ฟ้าเหลี่ยมครับ นี่ขออนุญาตตกปลาก่อนครับ เดี๋ยวรอเบิ่งสรุปผลงานท้ายคลิปครับ สิหมานบ่กับพรานโต้งสองคนครับ ครับ ไม้สองปองครับ รอชมเบิ่งครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ตี 2 ครับ พรานต้น โอ้ พรานโต้งครับ เบ็ดตกน้ำครับ บางหันนี่ <laughs> เบิ่งผลงานเพิ่นครับ เอา ที่สิหลายครับ เพิ่นก็หมานอยู่ครับ มันโลนครับ เนี่ย นะ สติ๊กเกอร์ไว้นี่ เนี่ยเซียนดงครับ ฝาสีแดงและฉลากสีทองครับ เป็นของผมครับ เหยื่อเกือบเบิดครับ เหยื่อมาครึ่งกิโลครับ ปุกใหญ่กว่าปุกนั่นครับ ใหญ่กว่ากันครับ ปวดไหล่ เห็นแต่ฟองครับ บ่เห็นปลา เดี๋ยวสิสรุปผลตอนฮอดบ้านอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ จะได้กับฝากแหน่เด้อครับเด้อ ช่องเซียนวิวคนอำนาจครับ มันๆ ครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ผมครับ หลังจากเทน้ำออกแล้ว ประมาณ 2 โลกว่าครับ เหยื่อเซียนดงครับ มันๆ ครับผม ฝากติดตามนำครับ หมานแน่นอน ใส่งามๆ เลยครับ